สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปสิบสองราศีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกันย์ จะเป็นคลิปสั้นๆที่จะพูดถึงเรื่องของการย้ายของดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ย วันนี้วันที่เก้า กรกฎาคมเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ ราศีกรกฎ อยู่จนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม ได้ตำแหน่งราชาโชค และก็อยู่ในเรือนราพะ ซึ่งดาวเจ้าเรือนราพะคือดาวจันทร์ ศุกร์อยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยก็เป็นดี เป็นเรื่องของเรียกคู่มีเสน่ห์ คู่ชู้ อันนี้คือเหมือนกับเรื่องของเมตตามหานิยมก็ได้ มีการคอยอุปถัมภ์ ช่วยเหลือ จากบุคคล ภายนอกเอง หรือคนใกล้ตัวต่างๆ รวมถึง เอ่อ เป็นในเรื่องของอะไรอะ องค์กรต่างๆก็ได้ แต่ก็ต้องรู้ว่าบริบทเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะ ทีนี้เราก็รู้ว่า ดาวศุกร์ของชาวราศีกันย์เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกับสุภะอยู่เรือนรับพระ แสดงว่าการเงินอะไรของคุณที่เคย ไปลงทุนในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย จะเกิด ลาภผลกับตัวเอง แต่จะเกิดในรูปแบบไหนก็ต้องไปดูนะ เพราะว่า ลาภผลเนี่ยก็หมายว่า อาจจะเป็นในเรื่องของอะไรบ้าง บางคนเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ คืออันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ ว่ามันไปต่อยอดและเกิดอะไรขึ้น แล้ว ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ในเรือนพระ พูดง่ายเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรมาง่ายๆ ได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้ แต่ทีนี้ พื้นชะตาเดิมประกอบด้วยพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะ และการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็ไม่ได้ซะทุกคน บางคนอาจจะในรูปแบบอื่นก็ได้ เป็นของกินของใช้ของสวยของงามเอง หรือ ได้มิตรภาพ ดีๆ ได้ลูกค้าก็ได้นะ อันนี้อย่าไปพุ่งเป้าเรื่องการเสี่ยงโชคซะทีเดียว แต่ถ้าอยากจะซื้อกันก็ซื้อเอาไว้พอประมาณ หรือบางคน การเดินทางของคุณก็ทำให้คุณมีความสุข เกิดโชคลาภก็ได้ หรือใครที่มีธุรกิจอะไรที่แบบ ต่างถิ่นต่างแดนเองเนี่ย ก็เกิดโชคลาภกับตัวคุณ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะให้โชคลาภกับคุณ แต่ก็คือต้องไปดูว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แม้กระทั่งความดีความงามที่คุณทำมาเนี่ย ก็จะเกิดโชคลาภกับตัวเอง เกิดมาอย่างง่ายๆ คือเหมือนกับเราไม่ต้องออกแรงไป ออกแรงไปหาเรื่องของเงินทองเรื่องของลาภผลจะมีคนเหมือนกับ จัดสรรมาให้ตัวคุณเอง อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ แต่เขาเปรียบเทียบว่า ราชาโชคก็เหมือนพระราชา เวลานั้นคนจะมีคนส่งของบรรณาการมาให้เห็นไหมคะ มีคนเอาของเครื่องของบรรณาการมาให้คุณให้คุณได้ง่ายเนี่ยเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ ว่าดาวศุกร์เป็นราชาโชคก็เลยว่าเรื่องการเงินคุณเองหรือ การเดินทางต่างๆ หรือการเอื้อเฟื้อจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี ก็มองว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ย ถ้าในอีกบริบทหนึ่งเนี่ย ดาวศุกร์น่ะมันก็สามารถเป็นตัวแทนของเรื่องความรักก็ได้ แสดงว่าเรื่องเนี้ยช่วงเนี้ยความรักของคนที่มีคู่ของคนที่ มีคู่ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี อาจจะมีการพากันให้เงินซื้อของคงของขวัญให้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่กันนะ แต่ถ้าคนโสดเราก็มองว่าเออตัวคุณน่ะอาจจะมีเสน่ห์เพราะว่าดาวศุกร์เป็นราชาโชค จะมีเสน่ห์เกิดขึ้น อาจจะมีคน เมตตาคุณเอง ให้ความช่วยเหลือคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะสนับสนุนตัวคุณก็ได้ ก็ต้องดูตามหน้างานว่าเป็นเรื่องอะไรอ่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่า ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี ชาวราศีกันก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะ ก็คือมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้น ก็จงใช้เรียกว่า ใช้ประโยชน์จากที่ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยอยู่ในกระโดดเด่นเนี่ย ก็ให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนแล้วกันนะคะ อันนี้นะก็ฝากไว้แค่นี้นะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน แล้วก็กดติดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ขอบคุณนะคะ